เมื่อพวกเขาดูหนังแอคชั่นมากเกินไป สองคนนี้กำลังซ้อมยิงปืนกัน สุดหล่อคนนี้ก็บอกให้อีกคนยิงเป้าให้โดน อีกคนก็จะขยับไปยิง แต่สุดหล่อก็บอกว่าให้ยิงจากตรงนี้ เขาต้องการให้อีกคนยิงกระสุนโค้ง แม้มันจะดูเป็นไปไม่ได้ แต่เขาอยากให้โฟกัสและเชื่อสัญชาตญาณ ทีนี้พี่ชายก็ตั้งสมาธิแล้วยิงไปทีนึง ซึ่งก็ยังไม่ได้ผล สุดหล่อเลยใช้ไม้แข็ง เขาเดินมาบังถังเอาไว้ เอาตัวเองเข้าแลกเพื่อให้พี่ชายทำได้ ทำให้พี่ชายไม่มีทางเลือก เขาลองอีกทีด้วยความมุ่งมั่น และมันก็ได้ผล กระสุนโค้งสวยเข้าเป้าแบบคมๆ สุดหล่อก็พอใจ และต้อนรับพี่ชายเข้าองค์กร แต่พี่ชายดูไม่พอใจ เขาลองอีกที ซึ่งก็เข้าเป้าอีก สุดหล่อก็บอกว่าพอแล้ว แต่พี่ชายก็ไม่ฟัง และเล่นสนุกกับมันซะงั้น ยิงเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อย หันหลังยิง กินโค้กยิง แต่มันก็เข้าเป้าทั้งหมดเลย สุดหล่อเห็นดังนั้นก็คิดว่าพี่ชายนี่แหละคือคนในคำทำนาย เขากำลังแพล่ม แต่พี่ชายดันจาม ทำให้ปืนลั่น ทำสุดหล่อกลับบ้านเกิดไปเฉยเลย แหม ทำไปได้